ส่วนให้พรครับผู้ใหญ่บ้านโดยเฉพาะก็ใส่ก่อนนี่แล้วสาธุเด้อเด้อนี่ครับใส่สาธุเด้อคุณพ่อผู้ใหญ่บ้านสมภารมากเกินหมู่เกียรติกระสูงเพียงดาวก้าวกันได้ย่อยองการปกครองนั้นดีล้นหาคนเสมอยากอยู่ในภาคพื้นบ้านอีสานนี้แม่นบ่มีเป็นคนดีเขาได้อาศัยภูมิตุ่มภัยเด้อหลักประชาธิปไตยเขามีสิทธิ์เลือกตั้งอย่าหวังได้แก่ผู้ใดเพิ่นเป็นหัวใจบ้านทำงานเรียกว่าต่างพระเนตรงานพิเศษยากยุ่งลุงป้าได้เพิ่งผ้าการที่เป็นหัวหน้าหูตาแจ้งสว่างเด้อท่านผู้ใหญ่บ้านต้องนำทางตอนให้เด็กหนุ่มน้อยครับหลานหล่อนเฝ้าตื่นนอนประชากรหลายหน่อยค่อยเตือนเฝ้าให้เปลี่ยนขยันเพียรมันสั่งทางสิได้ให้ตื่นไว้อีกอย่างหนึ่งท่านอย่าได้ใส่อำนาจเกินกฎเด้อไผหากินทางคดปนปันสันสิ้นเจ้าอย่ายินดีด้วยของซวยครับอย่าหลงซวยนะครับพวกลักหัวลักข้วยพวกขี้ลักเที่ยวป่นเบียดเบียนพี่น้องให้จองเมียนใส่ตาราง